สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับพบกับบ่าวเดชพากินเดียวครับวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามครับไอ้ไส้ครับไอ้ตาเก่าครับของแท้เพิ่นบีเพิ่นจัดให้โอ้ย
สวัสดีครับ สุดยอดสุดยอด
เอาบ่าวตา เดี๋ยวครับบ้านนี้
โอ้ย
อู้หลายอย่างครับพี่น้อง
เอาเลยเนาะครับเนาะ
แมนแมน
เขาก็มี
แก้วจนไม่เห็นพี่น้องเลย โอ้ยครับพี่ อืม อู้แต่เสียบครับว่ะ
อืม
ของแท้พี่น้อง โอ้ยบ่าวเดชมันส่วนเนื้อวันนี้ ตอนนี้พี่น้องไอ้พี่ อืม
งามเนาะ โอ้ย บ่บอกลายยายห่าง
อืม
เนาะ เนื้องามงามนะครับ
โอ้ย
อืม
อีกความ
อืม
พูดที่เดียดพี่น้องไอ้มันนี่ มันสองโลแล้วครับตาตามจัดมันนี่
ผักกระเดาก็เสียบเลยครับ
ตะวันบอกอู้
กระเดาหวานครับ
บกขาดแล้วพี่น้องไอ้
ปวดปวดปวด เห็นได้ปะเนี่ย
อืม หนักเนาะมันเนาะ
เด็ดแห้ง
มาแต่เหนือคนนั้นเนาะ
เนื้องามงาม
สดเป็นสดพี่น้องไอ้
โอ้ ปวดปวด
อืม
เป็นมายาม กินบรรยากาศ โอ้ยผัก
มาละกะหวาน
ผักกระไรเนาะ
นั่นจับข้าง ตับตับตับ
อืม ตับมันตรงก้อยเลย บ่า
อุ้ยเอาหลดแล้ว
โอ้เอาเลยบ่โอ้ เออตรงซอยใช่
อืม
คนละครึ่งเนาะ
เอ้ย
สอนนี่พี่น้อง
อืม
ตับตับ
มึงไก่พี่น้องไอ้พี่
เออมึงเนี่ย
โอ้ย
โอ้
คือคือคือ
โอ้
ลูกยาที่เด็ก
โคตรแห้งมาลาก็งามงามอ่อนดีมาละบ่บ่บ่แก่เด่นมาละ อืม หัวหล่นมันไม่ยังหรอก ไม่เห็นหมอ
ไอ้สาว
ได้ทาง อืม
อืมสุดยอดเลยว่ะ
เนื้อมัน
อันแท้ป่ะ
อืม
ลึกลึก
คันแท้ว่ะ เอ้ย นี่ก็บ่เข้าทำหน้า เออ เฮ็ดซะบ่ เฮ็ดเลยบ่ได้เด้ตาเหลือกอืม
อืม
อืม พริกเนี่ยครับนะ
อืมพริกดำพริกดำ
พริกน้ำนะครับพันดิ
โอ้ยว่ะ
อืมเหมือนมือเดียวนะ
เยี่ยมยำแต่แต่แต่ ของแท้ดีเว้ย
อืม
อืมโอ้สีไปพี่น้องเอ้ย
อืม
มันก็สีละ โอ้ย ปุ่น
เบิ่นซองเดียว
เบิ่นสองเลยพี่น้องเอ้ยปุ่นบานนี่เอา
เบิ่นซอง เฮ้ย เบิ่นซองเดียวพี่น้อง
อืม ของแท้ของแท้ โอ้ยมันบอกประเภทเนี่ยเพิ่นกักแค่ไหนพี่น้องเอ้ย
จองมันบ่
โอ้ยอีหยังมันน่ะดอกจอกมันน่ะแม่
ดอกตอม
ดิ
อืม โอ้ย ดอกจอกห่อผักกระเดาจะเป็นไงวะ
อืม
เด็ดเด็ดเนาะ
ยอมมึงแล้ว
เงามึงเนาะอืม
อืม
ผักตัว
พี่ครับ
ดอกจอกห่อผักกระเดาครับ
โอ้ยกินแต่แซ่บเพียงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับได้มาหาเพิ่นครับ มันกินแซ่บ ผมตาสมดื้อ
อืม ปวดบ้าปวด
อืม
อืม หมูพริกกระเพชรครับ
เรื่องเลย เอาบังนี่เอาเบิดนี่
นี่บ่
เนียน ยิงเบิดหลด
อืม
สามสิบสามสิบ
สามสิบพี่น้องสามสิบ โอ้หน่อยหน่อยเลย
อืม สอนดีคอย
อืม
อืม อืม
หมดบ่บา ของแท้
อู้
บุกเลยเนาะ
อืม
อืม เฮ้ย
อืมหยอกจอเลย
จอมันแสบเลย
บ่
แม่
ลองมึง
ลองมึง เฮ้ยซอยบ่ใส่มันหมดเห็นบ่
เอา
เอาเลยบ่ อืม กำตาเหลือก อ้าวตัว อืมพี่น้อง ปาดตัว ปาดตัว ลุยสวนก่อน จังหน่อย โอ้
ของแท้ พี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับมายามเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นพาไปกินต่อครับ เดี๋ยวไปออกสองเพิ่นมานี่คลิปนี้เอาไว้ก่อนครับพี่น้องครับใครก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเดชพากินเที่ยวนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซ่บแซ่บ